สวยดีอ้าวไอ้แดงออกต่อ ไอ้แดงออกต่อนี่ดอกนี้ ใหญ่ๆกันไปนี่3,700แล้วตอนนี้เพื่อน
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้กราบยาวชิบหายเลย กลับมาเจอกันอีกครั้งกับ channel ป๋าพาปั่นนะเพื่อนนะ เหมือนเดิมวันนี้ กับสาวถ้ำนะ วันนี้อยู่กับทุน 159 แล้วกันนะครับ ทุนเยอะนิดนึงนะ ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะสำหรับ ท่านที่ยังไม่กดแล้วก็ไอแดงสวย โอ้ไอแดงมาเฉย สวัสดีท่านที่ เพิ่งเข้ามาดูใน อ๋อเข้าดิ จะบอกว่าสวัสดีคนที่ดูรอบพรีเมียร์รอบแรกด้วยนะฮะ เข้าแล้วหลังจากที่ เล่นมาสักประมาณ ตาสองตานะ มาคลิปนี้มารอบนี้ได้คลิปแล้ว สวยงาม สวยดี10เป้าไม่10ว่ะ โอ้โหมาเจซะงั้น นะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกันสำคัญกับการเล่นกิจกรรมนั้นเพื่อนนะสำหรับใครที่สนใจ กลุ่มกิจกรรม Telegram เซียนพร้อมผมจะแปะปักหมุดลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับสมัคร โหลดแอปอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ กดลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้เข้าได้ทันทีนะ รอบนี้ แย่ไปเบาๆ78 บาท 50 ตังค์ว่ะ มาที่200แล้วไปต่อครับ ไล่ที่ไม้5 บาทแล้วกันเพื่อนๆไล่ก่อนเบาๆก่อน นะ รถซิ่งต้องไล่เบาฉันใด ฉันก็จะไล่เบาฉันนั้นไอแดงเบาๆผมชอบไอแดงนะมันแบบ ได้เยอะดีแดงกับหน้าทองนี่แหละ ยังสวยเวลามาแต่ทีแต่มายากมาก จะบอกว่าความยากนี่คือโอ้โหนานๆเจอทีนึงมากก็มาทีละ 4-5 ตัว มาแบบ ไม่ได้ เหี้ยอะไรเลย ปีนี้ขอดุเดือดนิดนึงขอหยาบคายในต้นปี ยังอยู่กับบรรยากาศปีใหม่อยู่บางคนยังฉลองอยู่สำหรับคนที่ไม่ได้ไปไหนโอ้โหสวย ฉลองกันที่บ้านก็เบาๆแล้วกันนะเพื่อนนะ ดื่มอย่างมีสติกินเหล้าอย่าให้เรากินเบียร์ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว อย่าให้เรากินเรานะทำอะไรก็ช่าง เราทำมันอย่าให้มัน control เราเนาะ อันนี้ฝากไว้ให้คิดถึงกัน ฝากไว้ให้เราไม่เข้าใจกัน ฝากไว้ให้เราไม่มีปฏิสัมพันธ์ทั้งทางตรงและทางอ้อม คอรสอก็มาวะมาดิโอ้โหนึกว่าจะมาต่อ ลุ้นไปเรื่อยๆแล้วกันเพื่อนๆวันนี้จะเป็นยังไงก็ เรียกว่าเล่นชิวๆในช่วงเวลา บ่ายสองนะวันนี้ตื่นสายกันนิดนึงแต่ว่า ก็ยังไม่ลืม ที่จะมาเล่น ผมเล่นตาแรกไปตอน บ่ายโมงครึ่ง นี่เองแล้วก็ นิดหน่อย เสียไปนิดหน่อย แล้วก็มารอบนี้แหละบ่าย 2ตอนนี้ ยังไงซิ จะยากอะไรขนาดนั้นเนี่ย อย่าทำตัวยากไอ้น้อง อย่ายากขนาดนั้นเลยสวย นิดเดียวณเวลานี้บอกเลยถ้าทุนน้อยขนาดนี้ก็ลุ้น scatter ไป แต่การที่จะลุ้น scatter ได้อย่างมีประสิทธิภาพก็คือการ warm นี่แหละฮะ warm ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็มานะ อาจจะมาช้ามาเร็วก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เปอร์เซ็นต์ในช่วงเวลานั้นจะเป็นยังไง แต่ว่าคลิปนี้อย่างที่บอกผมก็เล่นบ่าย 2นะฮะ เอ้าสวยงามดิ ของก็ดี5ตัวไปเลยนี่12ครั้งเพื่อนๆนะคลิปนี้ก็บอกเลยว่า เล่นชิวๆผมเพื่อความ บันเทิงแล้วกัน นะส่วนใครจะ ทำตามไม่ตามก็ แล้วแต่วิจารณญาณแต่ละคนผมบอกไม่ได้ว่า อย่าทำตามเพราะว่าคนเรายิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุ ก็ลองดูเล่นก็เล่นได้แต่ว่า เล่นเกมนะอย่าให้เกมเล่นเราแล้วพอ อย่าให้อะไรก็ช่างมา control คุณ มีสตินิดนึง ดึงมันกลับมา ให้ความโลภเรื่องโลภเรื่องแบบเอาอีกเอาอีกนี่เป็นเรื่องของผมคนเดียวเขาพอ นะ เรียกว่าถ้าจะเอามันนะดูผมก็ได้ สวย แต่ถ้าทุนเยอะนี่เอามันได้แน่นอนนั่นเพื่อนนะ สัก 1,000 2,000เนี่ยเอามันใส่เลยยับยับเลย คุณได้มันแน่นอนสำหรับทุนน้อยนี่ต้องมีสตินิดนึง โอ้โห นะ144 บาท กับ12ครั้งก็ยังวนเวียนอยู่ที่200เพื่อนๆไป10 บาทเลยแล้วกัน วอร์มกันมานานแล้ว วันนี้เอานิดหน่อยพอ ทุนหลักร้อยแตกหลักพันก็ยิ้มแล้ว โอ้โหยิ่งตอนทุนหลักสิบนะโอ้โหหายใจไม่ทั่วท้องไอเวนเอ้ย อันนี้ยังพอเขายังชั่วหน่อยนะถือว่าเล่นชิวๆ ตอนนั้น ที่เล่นทุนน้อยคือปากบอกว่าชิวแต่ว่าในใจนี่กดดันกดดันมากโอ้ได้วายด้วยฮะ เขียวออกสวยขอ10แถวแรก อ้าว10แถวแรกมา10แถว3ศึกไม่มี อะไรกันครับเอ้ามาแล้วเอ้ย ของดี โอ้โห ต่อกันแบบนี้ก็ชิวดิ ขอดอกเดียวใหญ่ๆได้เปล่า 10 ครั้งรอบนี้กับไม้10 บาท เราจะได้หนีจากไอ้200นี่สักที อยู่กับมันมานานละอยู่กันมาสักพักแล้ว ไม่เบื่อกันมากหรือไง สวย บางอย่างอยู่มา 7-8 ปีนี่เบื่อเหมือนกันนะ สวยงามดอกนี้ซ้ายไปขวา27โอ้โหเกือบแล้วเกือบได้วาย เอาจริงๆตานี้ผมว่ายากอยู่เหมือนกันคอมโบไม่ค่อยสวยโอ้โห ดอกเดียว มาว่ะมาว่ะคอมโบต่อด้วย คอมโบต่อด้วยขอ10แถวแรก เงียบกันไป แต่ big win อยู่ฮะซุปเข้าแล้ว520โอเค1ครั้งสุดท้าย สวย กูโหสั่งลาแบบแห้งจัดเลยนะรอบนี้ ได้ไปทั้งหมด694นะเพื่อนหลีกหนีจาก200มาแล้วโอเค ใช้เวลาสักพักอยู่กว่าจะหนีมา 20 บาทเลย ไหนๆก็มาแล้ว ขอสักหน่อยสักนิด ไหนดูซิอาการเป็นยังไง อ้ายทองไม่มาว่ะ สวยดอกนี้นี่เห็นไหมพอเริ่มไม้ใหญ่ หลังจากที่เราวอร์มไปอ่ะ พอมันถึงไม้ใหญ่แล้วมันดีเพื่อน พอถึงไม้ใหญ่แล้วดีจริง นี่135กลับมายากอีกแล้วกำลังโม้เลยว่าแบบ มันดีขึ้นนะกลายเป็นยากอีกแล้ว เจ๊สวย จริงๆขอสัก1,000โอเคแล้วล่ะกับทุนเท่านี้เนาะทุน159ฝากกันอีกทีหนึ่งใครที่ ดูมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่กดไลค์กด sub ทุยกดไลค์กด Subscribe นะฮะก็ ปุ่ม กด Subscribe อยู่ด้านล่างปุ่มกดไลค์ก็อยู่ด้านล่างกดให้กันด้วย คนละหนึ่งทีพอไม่ต้องกดเยอะกดเยอะมันจะ unlike กลับคืน ใครที่กดแล้วไม่ต้องกดซ้ำนะแล้วตีมือนะนี่174คิ้วสวย เคนิดเดียวจะถึงแล้วมาไม้40เลยแล้วกัน หน่วงมานานแล้ว สวยงาม โอ้โห โอ้โห เคมาถึง แล้วสวย มีไว ด้วย เจสวยโอ้โห scatter ห้าช่อง 5 ช่องไม้40ด้วยถ้าเข้านี่ ไม่เข้าว่ะ อุตส่าห์มาทั้ง3ตัวนั้นเพื่อนนะ ยังไงก็ว่ากันไปแล้วกัน มาก็มา อุ้ย เอ้า มีลุ้นอยู่ หมดลุ้นหมดลุ้น วายช่วยชีวิตฮะ เอาแล้ว มา รอบนี้น่าจะถึงพันอย่างที่หวัง โอเค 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 ขออีกตัว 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 ไม่เป็นไร 10 ครั้ง free spin ดอกนี้ผมสุดท้ายละ จะ10 นาทีละ นะ น่าจะ10 นาทีละ โอ้โห เกลือตลอด สวยงามแล้ว ม่วง 960 ดอกนี้ big win เกลือทุกดอกแล้วบอกลูกรัก ไอ้บ้าเอ้ย สวย สวยดี อ้าว ไอ้แดงออกต่อ ไอ้แดงออกต่อ นี่ ดอกนี้ ใหญ่ๆกันไปนี่ 3,700 แล้วตอนนี้เพื่อน ซุปต้องเข้าแล้ว อ้าว mega win 1904 นะเพื่อนนะ โอกาสเหลือ3ทีเท่าไหร่ก็เท่ากัน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรละ ไม่เป็นไรละ โอเคละ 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 หนึ่งครั้งสุดท้าย สั่งลาแบบเกลือ เกลือทุกดอกแล้วบอกว่าเกมลูกรัก รอบนี้ได้ไปทั้งหมดนะเพื่อนนะ 2,936 รวมของเก่าตอนนี้เราเป็น 3,763 เดี๋ยวขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้แล้วกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe วันนี้ขอบคุณทุกท่านและสวัสดีครับ